สวัสดีค่ะ มิเชลเบอร์แมนค่ะ รับบทเป็นเพนนีนะคะ ในเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะคะ วันนี้ใช่เราจะมาทำเครื่องดื่มกันนะคะทุกคนซึ่งเครื่องดื่มวันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องดื่มที่ represent ถึงความเป็นเพนนีได้ดีมากๆเลยนะคะ จะเป็น energy drink สำหรับแบบใครที่เป็นสาวออฟฟิศเหมือนเพนนีแล้วกันเนาะแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่รู้จะแบบวันนี้ไม่รู้จะดื่มอะไร เมนูนี้เลยค่ะ แนะนำมากนะคะกับชาพีชผลไม้เนี่ยเอาไฮ อันนี้นะคะ เมนูเครื่องดื่มอันนี้คือทำง่ายมากๆ คือทุกคนแบบว่าสามารถที่จะหาได้ง่าย ๆนะคะ อันนี้จะเป็น ชาพีช ซึ่งชาพีชตัวนี้จะเป็นแบบชงร้อนอะไรก็คือสามารถมีได้หมดนะคะนี่คือชาพีชหนึ่ง ใส่ไปประมาณ1ถ้วยนะคะ ดอกไม้มีเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวรอดู อันนี้เป็นพีชเชื่อมเพื่อความอร่อยมีเนื้อนะคะ และนี้ก็คือดมก่อน อันนี้คือน้ำเชื่อมพีชนะคะ easy มากๆ มีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะอร่อยมากๆ แน่นอน เพราะว่าเป็นไร เราทำแก้วที่เรา present ในวันนี้นะคะ จะเป็นแก้วที่มีความเป็นเพนนีสูงเช่นเดียวกัน คือจะมีแบบลวดลายต่างๆ ไม่เกี่ยว เนี่ยค่ะอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เพียงแค่ใส่น้ำแข็งและผสมทุกอย่างรวมกัน กลายเป็นปึ้งเสร็จ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไปก่อน นี่น้ำเชื่อมมีความเข้มข้น นี่ใช้ช้อนหน่อยเนาะเพื่อความเป็นระเบียบ
เปล่า มันเทมาแล้วมันเสียดาย
เสียดาย ก็จริงเสียดายก็จริง นะน้ำเชื่อมก็ใส่จริงๆก็ประมาณสัก1ถ้วยตัวเล็กๆก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราใส่นี่เลยเนาะ
อ่าได้ค่ะได้หรือว่าใส่น้ำแข็งไปก่อนหน่อยนึงแล้วก็ค่อยเอาอันนี้วาง
ทีหลังเลยไง อันนี้ ควร เนาะโอเค
เพื่อความสวยงาม เนี่ยน้ำแข็งไม่มีที่ตักใช้มือ
โอเค
นิดนึงนิดนึงแล้วก็วางพีชไปก่อน
สักหน่อย อ่ะใส่น้ำแข็งเล็กน้อยปั๊บ
อ่าแล้วก็
อันนี้นะปั๊บโอเคค่ะนี่ค่ะพีชเชื่อมว้าว
ซึ่งพอเทไปปุ๊บเดี๋ยวรวมกันอยู่ดี
อ๋อก็คือเดี๋ยวเทไปก็รวมกันเนาะโอเคนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเขาเป็นเจ้าของคาเฟ่จริงไหมแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเราเน้นอร่อย
โอเคแล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มเลยค่ะ
เททีนี้ใส่น้ำแข็งให้เต็มจริงๆมีค่าเท่ากันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห นั่นแหละใช่ไหมกำลังจะเป็นเด็กเสิร์ฟไงเด็กพยายามอยู่แต่ไม่ได้ สาวเชียร์เบียร์อยากจะสอนเชียร์เบียร์ป่ะอย่างงี้
เอออ่ะ
ไม่รอดอ่ะเสร็จปุ๊บถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ ที่ทำให้น้องดูเป็นน้ำยิ่งขึ้นดูนะคะ นี่ น่าดื่มมากบ้าจริงดูสิ ว้าวเห็นไหมเหมือนชาชักเสร็จปุ๊บ
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งคนนะคะเราตกแต่งก่อนมันจะได้แยก layer
เราโรยก่อน ดอกเดียวได้ไหม
แล้วแต่ความชอบเลย
ปะ
เอา
น้องจมแป๊บนึง น้องจมค่ะ น่ารัก น่ารักมาก และนี่นะคะถ้าให้ตั้งชื่อนะคะ น้องก็คือน้องน้ำชาเพนนีพิชี่ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกันทำงานนิดนึงโอ้โห
อ่ะ
ตบยุงไปนะ
ได้เวลาชิม
โอเคถึงขั้นตอนสำคัญละนั่นก็คือการ
ได้เวลาชิม อ่ะใช้หลอดคนก็ได้ใช้นี้คน
ดื่มดริงก์
อ่ะ
เดี๋ยวกระดกดีกว่า
คนคนคน
นี่ คือเวลาวิธีการคนแล้วก็อย่างนี้นะคะเป็นเทคนิคการคนแบบนิดหนึ่งอย่าไปหมุนอย่างนี้นะคะเราเอาขออนุญาตดอกไม้ออก นะคะน้องไม่น่าจะมีส่วนในเรื่องของรสชาติ
ไม่มี
คุณอย่ามาเข้าเฟรม อย่ามาน่าเกลียด คุณมาเข้าเฟรมฉันไม่ได้เมื่อกี้ฉันยังเข้าเฟรมคุณเลยคุณยังไม่ให้ฉันเข้าเลยฉันโกรธ โอเค นะคะอุ้ยโอเคนะคะ จะดื่มแล้วนะ ถุยน้ำลายใส่คงไม่ใช่
มาแล้วเอา
อ๋อไม่ใช่เขามาเติม
ไม่ต้องชิม
โอ้โห ใส่เสื้อมาเติมน้ำแข็งดิฉัน อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะนี่ อันนี้ชื่อว่าเมื่อกี้ได้จำชื่อได้ไหมน้องชาเพนนีพิชี่
ได้ยินไกลๆนะแต่ไม่ค่อยได้ฟัง
นั่นแหละ ขอบคุณค่ะ
นี่แต่หน้าตาน่ากินนะ
เหมือนเดิมนั่นดูดีไหม โอ้โหเล่นใหญ่อยู่เหมือนกันคุณงอออกไปยัง
อร่อย
คุณงอออกไปหรือยัง
เอา
คุณงอออกแล้วนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะรสชาติเป็นไงหวาน
เต็ม10อะผมว่ามันอร่อยสักหนึ่งแหละ
อันนี้อร่อยจริงไหม
9
อยากรักษาน้ำใจไปเก้าโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณแขกกิตติมศักดิ์ค่ะโอเคขออนุญาตเปลี่ยนหลอด
เออ
ทำไม่ได้โอเค
โดนวางยาเลย
ขอบคุณค่ะกลัวไม่ใช่อะไรอ่ะนะคะเดี๋ยวเราจะลองชิมของเราบ้างเนาะเราจะมาไม่ชิมไม่ได้นะคะ
เน่น
นี่
ไม่ประเด็นคือคนยังไงให้น้ำเชื่อมยังอยู่
อันตรงปะ ที่ฉีดยุนโทษนะคือมันต้องคน
น้ำเชื่อมไม่
น้ำเชื่อมยังอยู่ใต้อยู่อะเอาใหม่เดี๋ยวคนให้มันเข้าโคเลโคเลก่อน
อ่าใช่ใช่ หรือไม่มันมีวิธีดูดอีกแบบนึงดูดแล้วก็
เราโคเล คือดู
ดึงหลอดขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ดึงเออแหละ เป็นไง
อันนี้รสชาติมาละโทษนะคุณยุ่นเขาดูดไปเขาไม่บอกฉันสักคำอ่ะอร่อยละอันนี้อร่อยละ ชิมหวานอร่อย ชื่นใจมาก โอ้โห ท่าดูดแย่เหมือนกันอ่ะแต่ดีแต่ดี
โอ้ยอร่อยมากอร่อยจริงอร่อยอร่อย
สดชื่น อร่อยจริงอันนี้เป็นแบบชาสดชื่นนะคะเอาไปลองทำตามกันได้ค่ะง่ายๆ
เหมือนกิน ไม่ได้
ไม่ได้เข้าเราแต่เข้าได้นะคะสปอนเซอร์เข้าได้เลยนะคะแต่ว่าแต่จะบอกว่าอร่อยนะคะเอาไปทำตามกันง่ายๆชื่นใจเราทำงานค่ะจะได้เหมือนน้องเพนนี
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ อร่อยอร่อยอร่อย
สวัสดีครับยุ่นนะครับรับบทเป็นเฮียไทยครับไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับก็จะมาทำ Energy Drink ในเรื่องเนี่ยผมก็จะสั่ง Mellow Mocha ทุกคนก็น่าจะสงสัยว่ามันคืออะไร หรือว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูครับมันคืออะไรไปวัตถุดิบกาแฟนะครับแล้วก็มีผงโกโก้มีนมสดมาร์ชเมลโล่ครับแล้วเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วเดี๋ยวดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับ เอาครับเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกก็ไปสกัดกาแฟกันมาก่อนให้มันได้ ออกมาเป็นน้ำนะครับตอนแรกมันจะเป็นผงแบบนี้ นี่ ได้เป็น น้ำออกมาแล้วนะครับ อุณหภูมิ123องศา
เออให้มันเห็นกาแฟลงอีกลงอีกลงอีกโอเค
T22 นะครับ สีสวยงามถือว่าสกัดผ่าน ผมพูดเลยครับเนี่ย เรียบร้อย และต่อไป ก็คือ <laughs>
หาตัวช่วยเหรอโอเคต่อไปนะคะถ้าเมนูร้อนเราต้อง steam นม
steam นมก่อน
ใช่ก็คือ
ให้มันเย็น
เออ
ใช่ไหม
ร้อนเมนูร้อน
อ๋อให้มันร้อน อ๋อเหรอ
เทนมลงไปเลย
นมสดลงไปก่อนนะครับ
นม
และนมข้นหวาน100 กิโลกรัม
ใช่ โอเค
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะ เคย steam ไหม
ไม่เคยครับเคยแต
โอเค่
steam เกม
โอ้ ชีวิต
อ่ะวิธี steam นมนะครับผมทุกคน ร้อนฉ่ำ
ร้อนไหมลองแตะดู ร้อนไหม
ร้อน
อ๋อ โอเคต่อไปนะคะง่ายๆเลยก็คือเราจะเอาผงโกโก้ผสมกับกาแฟเลย
ไม่ได้ยากหรอกครับพี่
อ่าเอาอะไรก่อนดี โอเค
เทผงกาแฟเข้าไปก่อนเอ้ยเทผงโกโก้เข้าไปก่อนแล้วก็เทด้วยน้ำกาแฟ
ก็ใส่กาแฟใช่ฮะ โอเคโอเค คนนะคะคน โอ้โห อ่ะคนก่อนให้มันเข้ากัน
หอมสุย
ระวังหก เออเออเทนมลงไปได้เลย
วิธีการเทนะฮะ
เอียงเอียงแก้วนิดนึง
ใช่เดี๋ยวผมจะเทออกมาเป็นรูปสิงโต
โอเค เอาเลย
<laughs>
อย่าให้หกเป็นพอ
ออกมาเป็นรูปแม
พญานาค
เป็นม้าน้ำนะฮะ <laughs> ออกมาเป็นม้าน้ำหัวนี่
ไม่เหมือนพญานาคนะ
ฟื้บมานี่แล้วก็มีท้องเนี่ยแต่ในกำลังจะท้องละเดี๋ยวลูกมันจะออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่
สามารถขอหวยได้ไหมคะ
อันนี้น่าจะเลข
เหมือนพญานาคนะ
5
เออเออเออ
เอ้ยเลข2นี่
ไปตีกันเอาเอง
20 20ได้อยู่ เดี๋ยวผมเติมลูกๆเขาก่อนจับจับจับไม่มีลูกออกมาเลยครับนี่ไง
เออ
นี่ไง
เออเออเออ โอเค
ผมล้างมือแล้ว
ซึ่งไม่เห็นลาย
อุ้ย
ที่คีบไหมอะ
<laughs> ดูจะไม่สะอาดอ่ะ <laughs> ตัดใหม่นะฮะ Nope.
อ่ะสองอันนะ
คือมาน้ำแตกไปแล้วเมื่อกี้
นี่คุณไทยทานอย่างนี้เหรอคะ
ปกติ สั่งกินอย่างเดียวไงเรียบร้อยครับ นี่สวยงามครับเราเรียกว่าเป็นงานแอบแสก
มาน้ำหายไปไหนคะ
น่าจะโดนในนี่กินไปละ <laughs> ต้องชิมไหม ไม่ดีกว่า
ให้เดี๋ยวเราเซฟไว้ให้เพื่อนชิมสิ ไม่อร่อย
อร่อยแต่ผมแค่ กินกาแฟไม่ค่อยเก่ง
เราให้คนที่
ฮะ
เก่งกาแฟ
รักที่สุดไหม
เออ เออ
นั่นเกลียดสุดนะ
เชิญคุณโบ๊ทค่ะคนที่พี่ยุ่นรักที่สุด
นักกินกาแฟ
มาชิม
โอ้ย ต้องกินอะไรแก่ๆอีกแล้วเหรอ
เอาไอ้สตรีมนี่แทงหน้ามาได้ไหม
อะไรอ่ะอ้วกเหรอ อ้วกใส่
ทุย
ตีฟองด้วยอะไรเนี่ยคอใช้คอตีฟองปะเนี่ยอย่างงี้ปะเนี่ย
เมโลมอคค่า
มันมาจากอะไรชื่อ
กาแฟที่มีมอคค่าและมีมาร์ชเมลโล่
มอคค่ามันคือกาแฟที่ผสมกับช็อกโกแลตค่ะกับโกโก้
ดูก็รู้ว่าทำครั้งแรก
<laughs> คนเราก็จะมีครั้งแรกดิวะเนี่ย ทำตามสูตรเป๊ะๆ
ขอดมก่อนได้ไหม
โทรหา
หอมหอมหอม
โรงพยาบาลก่อนได้
<laughs> เช็คประกันก่อนได้ ลุ้นใช่ไหม
จริงปะเนี่ยเอาน้ำก๊อกใส่ปะเนี่ย
<laughs> ทุย
เอาน้ำก๊อกใส่แล้วตีฟองปะเนี่ย
ลองชิมดีๆอาจจะไปโดนมาร์ชเมลโล่เยอะไปหน่อย
พี่สอนให้คะแนนพี่ไทยเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรสชาติมันควรจะเป็นยังไงแต่ว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะส่วนตัวไม่กินกาแฟแต่เป็นกาแฟที่กินได้ ให้เต็ม10ผมให้9ครับ วันหลังก็ทำให้มันดีๆหน่อย
เรียกกูเข้ามาเดี๋ยวให้2
มันมีกลิ่นใส่น้ำอบปะได้ใส่น้ำอบปะเนี่ย
ก็เดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะฮะเดี๋ยวเขาด่ามา <laughs> เรียบร้อยครับเมโลมอคค่านะครับก็ฝากไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กด้วยนะครับเฮียไทย bye bye เจอกันไปดูเยอะนะจ๊ะ